สวัสดีครับผมสวัสดีกันวันที่สิบห้า อังคารที่สิบห้านะครับผม คลิปนี้ แนวทางฮั่งเช้าครับจากช่องอาร์ตนิเคอินะครับก่อนอื่นครับฮั่งเช้าเมื่อวานนี้เออหันเลาะขอประทานโทษฮั่งฮั่งเมื่อวันจันทร์เด่นมาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับเมื่อเช้าเด่นรอบเช้าเด้งบนล่างแต่เจาะไม่เข้าบ่ายเจาะห้าสองนะครับ อ่าและผมต้องกราบขอขอบคุณท่านที่โอนค่าที่มีน้ำใจโอนเข้าบัญชีผมนะครับแต่ท่านไม่แจ้งชื่อผมเลยผมก็ขอบคุณไม่ถูกคนเลยเมื่อวานมีมา สามสี่ ยอดเลยครับ สามสี่ สี่อ่า สามสี่ ยอดเลยผมบางคนบอกบางคนไม่บอกผมก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเนาะ <laughs> รบกวนช่วยแจ้งผมในใต้คลิปด้วยนะครับว่าท่านใดโอนมาผมจะได้ขอบคุณถูกคนนะครับผม ช่วยบอกเวลามาเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันมีเวลาอยู่เนาะโอเคครับแนวทางฮั่งเช้าเมื่อเช้าฮั่งเปิดบวกนะครับ เปิดบวกแปด เก้า สาม สี่ หนึ่งครับแต่ตอนนี้ฮั่งลบไปแล้วครับฮั่งลงลบไปเยอะมากครับ ลงเยอะ <laughs> ยังเยอะจริงๆไม่รู้จะเยอะไปไหนผมก็เลยจับเลขกลุ่มคี่นะครับถามใครถามว่ากลุ่มคี่คืออะไรแล้วรบกวนไปดูคลิปนู่นเนี่ยย้อนหลังไปมากเลยคลิปที่การหาเด่นจากตัวเปิดเนาะของนิเคอีสามารถใช้ได้เกือบทุกหุ้นครับโอกาสที่มันจะมาก็สูงนะแต่ไม่ใช่ว่าจะไปหาเด่นจากเปิดอย่างเดียวนะมันต้องมีสูตรอื่นแบบสูตรอื่นคิดด้วยนะเอ๊ะเอ๊ะให้ไปไม่เคยถูกไม่เคยตรงสักทีแต่ส่วนมากมันก็ตรงนะครับโอเคครับวันนี้มันไม่เหลือห้าเจ็ดเนาะผมชอบผมชอบห้าครับ เจาะสักครู่นะครับหนึ่งห้าครับ สามห้าครับ หกห้าครับ เจ็ดห้าครับ เก้าห้าครับ แล้วก็ร้อยใส่เจ็ดนะครับ ร้อยใส่เจ็ดนะครับ ฟันห้าเนาะ ท่านใครขาลูดก็จัดห้าไป แล้วก็ กันสามตัวครับห้าห้าเจ็ดเจ็ดผมว่าก็อิทธิพลของดาวอาจจะลงมาก็ได้และผมก็ชอบสิบแต้มในเมื่อผมกันห้าห้าผมมากันเจ็ด สิบแต้มของเจ็ดก็คือสามเจ็ดโอเคครับฮั่งเส็งมีอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็ขอให้เดินต่อครับขอให้ฮั่งเส็งเดินต่อมีหุ้นเดียวที่ไม่เดินคือนิเคอีครับนิเคอีต้องก็ต้องดูพิจารณาดูดีนะเพราะมันยังไม่มา ไอ้หุ้นไหนที่มาก็เล่นไปก่อนนะไอ้หุ้นที่ยังไม่มาก็เบาๆไป แต่ที่สำคัญเมื่อวานก็ลง เมื่อวานเอาง่ายเมื่อวานถ้าใครเล่นตามจริงเมื่อวานก็รวยครับเพราะว่า มันหลุดหลุดน้อยอ่ะหลุดแทบจะมีมินิเคอีหลุดเลย ที่หลุดเลยนิเคอีเลยหลุดเลยเช้าบ่ายแล้วก็มี ฮานอยพิเศษหลุด แล้วก็เออแล้วก็สอบลาวพัฒนาลาวพัฒนาเสียดายมากแต้มเดียวน่าจะมาศูนย์เก้านะเป็นศูนย์แปด ดักถูกแล้วครับดักถูกแล้วดักถูกแล้วแต่ตัวเลขเยอะไปหน่อยเดี๋ยวผมจะวันนี้จะให้แคบลงจะแก้แค้นให้ได้จะจะ แล้วจัดลาวพัฒนาคืนให้ได้โอเคครับขอให้รวยฮั่งเส็งเช้านะครับแนวทางเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วมีท่านบางคนบอกว่าถ้าไม่กลับตับแตกจริงก็ผมบอกท่านแล้วว่าเล่นหวยต้องบนล่างตรงไปกลับเนาะถ้าสามตัวท่านท่านอยากแตกตรงท่านต้องคูณหกกลับครับ นะครับโอเคครับขอขอบคุณมากครับขอให้รวยฮั่งเส็งเช้าครับ